อ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับวีโก้นะครับผมคันนี้วีโก้ตัวสูงลูกค้าเข้ามาให้เช็คเนื่องจากว่าเบรกแล้วมีเสียงนะครับกับเบรกไม่ค่อยอยู่ ก็คืออันเนี้ยลูกค้าใช้ผ้าเบรกดูนี่สภาพผ้าเบรกนะ สภาพผ้าเบรกกับจานคือลูกค้าใช้หมดแล้วอันนี้ลูกค้าไม่รู้ตัวว่าลูกค้าใช้หมด มันเลยกินจานอย่างนี้เห็นไหม เป็นร่อง เพราะเนี้ยการที่กินอย่างเงี้ยเราต้องเจียแล้วจานมันจะบางนะฮะอันตราย ก็เลยว่าต้องเปลี่ยนจานหนึ่งแผ่นนะครับเปลี่ยนจานใหม่อันนี้ก็เปลี่ยนจาน ไปข้างหนึ่งนะ เราก็ใช้เป็นจานของ ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับผมส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็จะเป็นเจีย เราก็จะเจียให้เนียนกริบเลยเห็นปะ เนี่ยเจียไปเลย แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกคู่หน้า ของ Compact นะครับผมของ Compact แล้วพอทีนี้เราตรวจเช็คอีกก็มีในเรื่องของ นี่ตัวนี้เลย แผ่นโครง ก็คือว่ามันขาดและจระบีมันออกหมดตอนนี้มันยังไม่หลวมหรอกแต่ในอนาคตอ่ะเดี๋ยวมันจะหลวม เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะเข้า เราเจอเราก็เลยแจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าก็เปลี่ยนก่อนเลยนะครับสองข้างเลย นี่ ผ้าเบรกอ่ะ มันจะมีตัวเตือนอย่างนี้ทุกรุ่นนะครับเป็นแผ่นเหล็ก มองเห็นไหม อ่าเนี่ย ปกติถ้าเราใช้อ่ะ ถ้าถึงตัวเนี้ยมันจะเสียงดังแต่บางคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับผม อ่านะ อันนี้เราก็กำลังจะใส่ประกอบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เสร็จเราก็จะทำการ test รถไปวิ่ง แล้วก็ไป test เบรกดูว่ามีเสียงดังไหมเบรกอยู่ไหม โอเคแล้วก็จะส่งรถนะครับผม